วันนี้จะมาแก้เอวกางเกงแก้สะโพกของกางเกงยีนตัวนี้นะคะ ลูกค้าให้ไซส์มา ยี่สิบเก้า เอว ยี่สิบเก้า นิ้ว สะโพก สามสิบเก้า นิ้ว ทำทรงขาเท่าเดิมนะคะ ทีนี้กางเกงตัวนี้เป็นกางเกงเอวยืด เวลาเราวัดเราจะวัดแนวตรงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงออกนิดนึงให้ขอบที่ยืดสุดๆ อันนี้เป็นเอวสามสิบหกนะคะ เอวสามสิบหกเราจะแก้ให้เหลือยี่สิบเก้าแล้วก็สะโพกนะคะ สะโพกตัวนี้สี่สิบ เราจะ แก้ให้เหลือสามสิบเก้าเท่ากับเราลด หนึ่งนิ้วนะ ตรงสะโพกหนึ่งนิ้วนะคะ แต่ตรงเอวนี่ สามสิบหกหนึ่งตะเข็บด้านข้างสองข้างนะคะ ตัวนี้เราต้องแก้ตรงด้านหลังช่วยด้วย ถ้าหากว่าเพื่อนๆว่างก็แวะเข้ามาชมกันนะคะ วิธีการแก้เนาะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเลาะขอบนะคะ เลาะขอบออก เลาะเส้นด้ายกลางหลังออก แล้วเราก็ เลาะด้ายตะเข็บข้างทั้งสองข้างออกนะคะ พอเลาะออกเสร็จแล้วเราก็จะเลาะตะเข็บด้านในออกด้วย ตรงนี้ออกด้วยนะคะ ตัวนี้เราจะเก็บสะโพกเข้าด้วย เราจะเลาะจากเอวลงมาประมาณเข่านะคะ ประมาณเข่า กางเกงเป็นด้ายโซ่ก็จะเลาะง่ายประมาณนี้นะคะ เลาะเสร็จแล้วเราจะมาเก็บนะคะ จะเก็บด้านข้าง ส่วนตรงเอวเราจะเก็บจากเส้นเดิมเข้ามา หนึ่งนิ้วนะคะ ส่วนตรงสะโพก เก็บครึ่งนิ้ว แล้วก็ค่อยๆไล่มาที่ต้นขานิดนึงนะ หายมาประมาณแนวเข่านะคะ เมื่อเราเย็บตะเข็บข้างสองข้างเสร็จแล้วเราก็มาเช็คดูขอบเอวนะคะว่ายังขาดอีกเท่าไหร่นะคะที่เราจะต้องเก็บเนาะ อันนี้ก็จะเหลือ สามสิบสองเนาะสามสิบสองลูกค้าให้แก้ให้เหลือสามสิบเราก็เก็บที่ตะเข็บกลางหลังอีกหนึ่งนิ้วนะคะ สามสอง สองนิ้วนะคะสองนิ้ว สองนิ้วเราก็จะเย็บจากเส้นนี้เข้ามาหนึ่งนิ้วเลยนะคะ หนึ่งนิ้วพอกลางออกก็จะเป็นสองนิ้ว เย็บเสร็จแล้วเราก็ไปโค้งมาให้เรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นเราก็คิ้วตะเข็บข้างให้ลูกค้าเหมือนเดิม หลังจากนั้นเราคิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเข้าขอบนะคะเข้าขอบเราก็ดึงจากซ้ายไปตรงกึ่งกลางตัวนี้เราก็จะต่อกึ่งกลางนะคะ กึ่งกลางเอวเราจะไม่ต่อตรงใต้ป้ายเพราะว่า ถ้าหากว่าลูกค้าขยายออกเนี่ยรอยต่อมันจะ เคลื่อนได้นะเพราะว่าเราไม่ได้ตัดตะเข็บออกลูกค้าสามารถขยายออกได้นะ เราก็ดึงมาทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ ให้มาอยู่ตรงกลาง ตะเข็บที่ ที่เราจะต่อ พอติ๊กไว้เนี่ย เราก็จะเห็นที่ขอบนะว่าหายไปกี่นิ้ว หายไปสี่นิ้วแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นเราก็จะเลาะ ตะเข็บบนขอบออกนะ ตัดขอบออกจากกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เย็บกันปิ้นนะคะ ขอบเราจะต่อต่างคนต่างต่อก็ได้นะเพราะว่าเขาแยกชิ้นแบบนี้นะคะ แต่ตัวนี้พี่นาจะไม่ทำแบบนั้นจะกันปิ้น จะกันปิ้นก่อนนะคะ กันปิ้นให้ติดกันก่อน ทำได้หลาย อย่างหลายแนวแล้วแต่ เลือกเอานะคะว่าชอบแบบไหนชอบวิธีไหน ต่อวงกลมขอบ จับขอบมาแบบนี้ดูให้ดี อาจจะต่อผิด บางทีต่อแล้วขอบมันบิดนะ ช่างเป็นบ่อยนะต่อแล้วขอบบิดเนี่ย เปิดตะเข็บออกแบบนี้ เราก็เย็บ เย็บต่อกัน ต่อขอบเสร็จแล้วเราก็เข้าขอบไว้เหมือนเดิมนะคะ อมเลย เข้าขอบเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ด้านใน ด้านนอกนะคะ จากนั้นเราก็จะย้ำหูเก็บให้ลูกค้าเหมือนเดิม ตรงป้ายด้านหลังถ้าหากว่าเราไม่ได้เย็บย้ำลงไปเราใช้มือทำได้นะคะ ใช้มือติดให้ลูกค้าได้ เพราะว่าบางทีเราเย็บแล้วมันก็ไปติดอยู่ข้างล่าง ถ้าหากว่าเราจะเย็บก่อนที่เราจะพับขอบมันก็ ติดขอบเนาะเราก็ใช้มือถักเอานะคะ ทำทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็มาเช็คอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อความมั่นใจเนาะเนี่ย เนี่ยเขาก็จะได้เอวสามสิบนะคะส่วนสะโพกก็จะได้สามเก้านะคะ ที่ลูกค้าต้องการเนาะ สามเก้าสิบเก้าครึ่งนะคะสิบเก้าครึ่ง วิธีการแก้สะโพกแก้เอวก็มีเท่านี้นะคะ หากว่าชอบก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะไปแล้วจ้า